สวัสดีครับ ผมอาจารย์นายแพทย์อนวัช เสริมสวรรค์นะครับ ผมเป็นอายุรแพทย์โรคหัวใจ เป็นรองคณบดีคณะแพทยศาสตร์ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้เรื่องกลุ่มอาการ Metabolic กลุ่มอาการ Metabolic เนี่ยมีความหมายถึงความผิดปกติในการเผาผลาญสารอาหารในร่างกายหลาย ๆ ชนิดนะครับ ซึ่งเราใช้กฎเกณฑ์การวินิจฉัยจาก 5 ข้อครับ ข้อที่ 1 ก็คือเรื่องเกี่ยวกับอาการอ้วนลงพุงครับอ้วนลงพุงเนี่ยมันมีความหมายถึงว่าการที่เรามีรอบเอวค่อนข้างจะกว้างเกินไป แบบที่ประเทศไทยเราใช้กันโดยสมาคมเบาหวานเนี่ยกำหนดให้วิธีวัดเนี่ยอยู่ระหว่างขอบล่างของกระดูกซี่โครงและก็ขอบบนของกระดูกสะโพกนะครับอยู่ตรงกลางกำหนดว่าคนไทยเนี่ยผู้ชายเนี่ยจะต้องไม่เกิน 90 เซนติเมตรและผู้หญิงไม่เกิน 80 เซนติเมตรครับข้อที่ 2 ก็คือเรื่องของความดันโลหิตสูงนะครับซึ่งใครที่วัดความดันโลหิตบ่อยๆ แล้วพบว่าตัวเองความดันโลหิตเกินกว่า 130 ตัวบน และก็ 85 มิลลิเมตรประหลอดในตัวล่างนี่ก็เป็นข้อวินิจฉัยในกลุ่มอาการ Metabolic นะครับตัวที่ 3 ก็คือเรื่องของน้ำตาลในเลือดสูงนะครับ คนปกติจะมีน้ำตาลในเลือดประมาณ 70 ไม่เกิน 100 นะครับถ้า 100 ขึ้นไปและไม่เกิน 125 เนี่ยถือว่าเริ่มผิดปกติ แต่ว่าไม่ถึงระดับเบาหวานตำแหน่งเนี้ยก็คือระหว่าง 100 ถึง 125 เนี่ยถือว่าเป็น 1 กฎเกณฑ์ในการวินิจฉัยกลุ่มอาการ Metabolic ตัวที่ 4 ก็คือเรื่องไขมันไตรกลีเซอไรด์ในเลือดสูง ไตรกลีเซอไรด์เนี่ยมักจะมาจากอาหารพวกของมันๆนะครับ หนังสัตว์ น้ำมัน อาหารผัดทอดประมาณนี้นะครับ ถ้าผิดปกติก็คือสูงกว่า 150 ขึ้นไปเนี่ยก็เรียกว่าสูงเกินละ ถ้า 200 ขึ้นไปเนี่ยก็เรียกว่ามีความสำคัญที่อาจจะต้องกินยา แล้วก็ถ้า 500 ขึ้นไปเนี่ยก็เรียกว่าสูงมากนะครับ ตัวสุดท้ายก็คือไขมันตัวดีต่ำ ไขมันตัวดีเนี่ยคล้ายๆเป็นรถขนขยะมาขนขยะจากหน้าบ้านท่านมาทิ้งที่ตับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าไขมันตัวดีนั้นต่ำ ไขมันที่พอกอยู่ในหลอดเลือดก็ไม่ถูกดึงกลับมาไว้ที่ตับ ก็จะพอกอยู่ในหลอดเลือดทำให้เกิดหลอดเลือดแดงเนี่ยตีบได้ ข้อกำหนดก็คือว่าถ้าเผื่อไขมันตัวดีในเลือดนั้นต่ำกว่า 40 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรในผู้ชาย หรือต่ำกว่า 50 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรในผู้หญิงเนี่ยก็จะทำให้มีความเสี่ยงต่อกลุ่มอาการ Metabolic แนวทางการวินิจฉัยเนี่ยก็คือว่าถ้ามี 3 ใน 5 ข้อที่กล่าวขึ้นไปเนี่ยนะครับมันก็จะมีความเสี่ยงต่อการที่จะเป็นโรคต่างๆเกิดขึ้น และก็จะถูกวินิจฉัยว่าท่านเป็นกลุ่มอาการ Metabolic ทีนี้กลุ่มอาการ Metabolic เนี่ยจะนำไปสู่โรคอะไร และจะมีแนวทางในการรักษาหรือดูแลตัวเองอย่างไรนะครับ ขอให้ติดตามในคลิปถัดไปนะครับ